สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel นะครับ ช่องโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2563 ครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงที่เรา work from home กันนะครับเป็นช่วงที่เราได้อยู่บ้านกันนะครับ หลายๆท่านนะครับ บางท่านก็มีรายได้นะครับ บางท่านก็อาจจะอยู่กับบ้าน บางท่านเนี่ยถือเป็นโอกาสในการหารายได้พิเศษนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยด้วยความที่ผมอาชีพหลักผมเป็นทนายความนะ ตอนนี้ทุกศาลเนี่ยก็งดการพิจารณาคดีทุกศาลเลยนะครับ ผมก็อยู่บ้านซะเยอะครับ ก็เลยวางแผนทำกิจกรรมเนี่ยซะจนตัวเองไม่มีเวลาว่างเลยมานั่งทำคลิปพิเศษนะครับ ผมก็ มีกิจกรรมหลายอย่างเลยหาเรื่องใส่ตัวทั้งนั้นนะครับนะฮะก็เลยมาทำคลิป ดวงชะตารายเดือนเนี่ยช้าไปนิดนึงในช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะมาณที่นี้นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะ ผมเนี่ยพูดไว้ได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก็หลายๆคลิปแล้วด้วยนะครับว่า ธุรกิจประเทศไทยเราเนี่ยนะครับหลายๆท่านเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรูปแบบนะครับในเรื่องของธุรกิจก็ดี การขนส่งก็ดี การสื่อสารก็ดีนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ ผมพูดมาตั้งแต่นู่นนะปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ โดยเฉพาะงานออนไลน์กับรูปแบบการขนส่งแบบใหม่ ผมพูดมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับ จนกระทั่งเกิดเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ท่านไหนที่ได้ปรับตัวก่อนเนี่ยได้ใช้ธุรกิจออนไลน์ใช้สื่อโซเชียลใช้รูปแบบการขนส่งใหม่ๆที่ไม่ได้มีขายแต่หน้าร้านอย่างเดียวเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์กันไปนะครับ เอาเป็นว่า เรื่องที่ผมทำนายไว้เนี่ยยังคงไม่สิ้นสุดนะยังคงมีอยู่นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยในธุรกิจต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ หรือบนโลกใบนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่ฟังคลิปผมอยู่ฟังแล้วนะครับ ก็อยากให้ปรับตัวในรูปแบบของการทำการค้าในรูปของการทำธุรกิจนะครับ โลกจะเล็กลง การสื่อสารเนี่ยจะง่ายขึ้น คนทั่วโลกเนี่ยจะใกล้ชิดกันมากขึ้น สื่อสารกันง่ายขึ้นด้วย นี่เป็นโอกาสสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ หลายๆท่านเนี่ยช่วงโรคระบาดเนี่ยที่ผ่านมานะครับ หลายๆท่านเนี่ย มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ มีโอกาสได้ทำงานพิเศษนะครับ มีโอกาสที่จะเจอรายได้ใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร นะครับ บางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า จะกลับมาทำงานประจำแล้วก็ยังหวงแหนหรือเสียดายงานที่ตัวเองทำอยู่ หรือบางคนเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนงานใหม่เลย บางคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมเนี่ยก็จะมีรูปแบบการดูดวงอีกรูปแบบหนึ่งคือดูเรื่องของงานอย่างเดียวเลยนะครับ เพียงแต่ท่านส่งดวงชะตามานะครับ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำให้ท่านว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยเหมาะกับอาชีพการงานอะไรบ้างเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากพูดเรื่องนี้ไปมีคนเนี่ยเต็มถามกันมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ทำไปให้นะครับแล้วก็ค่าครูเนี่ยค่าครูโหรในการทำรูปดวงเกี่ยวกับเรื่องงานให้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับเอาเป็นว่าก็ถ้าท่านใดยังสนใจอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะอาชีพการงานอะไรนะครับก็ติดต่อกันมานะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ ID Line เอาไว้ที่ท้ายคลิปนะครับเอาล่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปรายเดือนในแต่ละราศีกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือน มิถุนายน 2563 จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมารับฟังรับชมกันนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวหรือดาวเลข3ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยตอนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนพันธุนะครับก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนชอบอยู่บ้านอยู่แล้วนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวนะฮะชอบมีความสุขกับการอยู่บ้านนะอยู่กับครอบครัวนะครับช่วงเดือนพฤษภาเมษาที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านได้อยู่กับบ้านจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวดาวพระอังคารย้ายเนี่ยเดี๋ยวได้ออกจากบ้านแล้วนะครับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกคงไม่ค่อยเป็นธรรมชาติตัวเองเท่าไหร่ว่าได้เดินทางนะครับแล้วก็ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงยังคงโคจรอยู่ที่เดิมนะครับคือดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในเรือนสาชาทั้ง2อย่างเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ในช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเองจะมีเพื่อนเพื่อนเยอะมากมายเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับก็คงไม่พูดซ้ำนะฮะดาวพระราหูเนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยอยู่ไม่ติดบ้านนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นคนอยู่ไม่ติดบ้านจะมีแต่เดือนที่แล้วแหละเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านได้อยู่บ้านนะครับมันก็แหงแหละมันไม่อยู่ได้ไงอ่ะเขาให้อยู่บ้านนะใช่ไหมอยู่บ้านช่วยชาตินะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะแต่มันก็เป็นความสุขของชาวลัคนาราศีพิจิกนะชาวราศีพิจิกไม่ค่อยชอบเดินทางไม่ค่อยชอบเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับเป็นคนชอบอยู่บ้านคือถ้าเที่ยวเนี่ยก็จะเที่ยวแบบ ให้มีที่พักที่สบายอ่ะ เป็น nature ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเอาละในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะมีดาวย้ายนะครับทั้งหมด5ดวงนะครับ4ครั้งนะฮะมีอะไรบ้างนะครับ เอาดวงแรกเลยนะครับ เอาวันแรกย้าย2ดวงนะครับคือวันที่8มิถุนายนนะฮะจะมีดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุเนี่ยย้ายนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะคือดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับและดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับพูดถึงเรื่องคนรักคู่ครองเนี่ยของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดวงนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้โคจรเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิเป็น7กันแล้วคณะไอ้นี่ ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะครับก็เป็นพินทุบาทนะครับก็มีโอกาสนะครับที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีปัญหาบ้างนะครับกับ คนรักคู่ครองนะครับหรืออาจจะ คือผมเคยทายไว้ก่อนแล้วนะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับมีความไม่ได้อาจจะมีเรื่องแบบกิ๊กกักซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระวังนะ <laughs> ระวังจะโดนจับได้เอาในช่วงนี้นะเพราะว่าดาวมันเดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวโดนดาวพระพุธเนี่ยย้ายมาตอนสิ้นเดือนอีกโอ้โหสนุกเลยเดี๋ยวเราว่ากันนะครับดาวดวงที่2ที่จะย้ายในวันที่8มิถุนายนเนี่ยก็คือดาวพระเกตย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะ นะครับย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะช่วงนี้ก็ ระมัดระวังมีปัญหากับเรื่องของเด็กนะครับกับบริวารกับบุตรนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็ดาวต่อไปที่ย้ายเนี่ยครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายในวันที่15มิถุนายนนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนมรณะนะครับงานมีปัญหานะครับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ดูแลงานตัวเองให้ดีๆหรือถ้าไม่ใช่เรื่องงานมีปัญหาก็มีความเป็นไปได้ว่ามีความจำเป็นต้องเดินทางอันเกี่ยวกับเรื่องของงาน นะครับ นะก็ได้เดินทางนะแต่ดาวคู่ครองไม่ดีเนี่ยได้เดินทางอีกมันได้ห่างไกลกันอย่างเงี้ยระวังก็ดูแลหัวใจกันให้ดีๆกันแล้วกันนะครับยิ่งเดือนที่ผ่านมาผมทายลัคนาพิจิกเนี่ยโอกาสมีกิ๊กมีเด็กเนี่ยมันก็สูงด้วย นะครับ ต่อไปนะครับ ดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งก็คือดาว พระอังคารนะครับก็คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านเลยนะครับจะย้ายเดินถอยหลังนะครับในวันที่16มิถุนายนไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ก็ย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวพระเกตเนี่ยตรงนี้ปัญหาสำคัญคือ มีเกณฑ์ระวังที่จะ เกิดปัญหาใหม่นะครับหรืออาจจะมีปัญหามีเรื่อง อาจจะมีเรื่องแบบหมั่งใจกันกับคนอายุน้อยกว่านะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้นะครับที่แบบเราไม่ได้คาดคิดแล้วมันเกิดขึ้นนะเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบอ่ะแล้วก็เกิดปัญหากันแล้วมันเกิดขึ้นแบบ ฉับพลันอ่ะทันทีทันด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเกิดขึ้นรวดเร็วไปหน่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือในวันที่21มิถุนายนเนี่ยดาวพระพุธนี่จะย้ายนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตานีไปอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับเดิมในดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นพินทุบาทอยู่แล้วนะครับดาว พระพุธเนี่ยนะครับย้ายตามไปอีกอยู่ในเรือนปัตตานีดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะไปอยู่กับดาวพระศุกร์พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเสสมมากเมาจนสมสารแล้วมันเป็นเรือนคนรักคู่ครองอีก เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะหื่นเป็นพิเศษ นะครับ เอาหน้าดูแลควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆกันแล้วกันนะครับนอกจากต้องเดินทางแล้วเนี่ยปัญหาความรักด้วยแล้วเนี่ยท่านยังมี ความอารมณ์ความหื่นอยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับดูแลอารมณ์ของตัวเองกันให้ดีๆแล้วกันคือ ศีลห้า ก็พยายามท่องเอาไว้ให้มันครบๆครับอย่าไปยุ่งกับลูกเมียคนอื่นเขานะมันไม่ดีนะครับเดี๋ยวปัญหาครอบครัวของเรามันจะตามมาต้องมีฮิริโอตัปปะนะครับเราจะได้รู้จักยับยั้งชั่งใจนะครับโอเคนี่ก็คือภาพรวมของดวงดาวนะครับแบบโหราศาสตร์ไทยของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกศาสตร์หนึ่งกันดีกว่าว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรนะครับกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน 2513 ผมจะเปิดแบบ 10 เรือนชะตา 10 ใบ นะครับเอาละครับใบที่ 1 นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกได้อะไรเอ่ย The Temperance ครับ ท่านกำลังรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวตนอะไรสักอย่างนะครับ สร้างความสมดุล 2 ครับ Queen of Wands นะครับ 3 นะครับเป็น <laughs> โอ้ The Moon ครับ มีเพื่อนหักหลังแน่เลยเนี่ย เพื่อนเป็นตัวปัญหาเอาเรื่องไปฟ้องเขาบอกไปที่สี่ The Hermit เอาแล้วไง เฮ้ยระวังจะถูกทิ้งนะ ใบที่ 5 ครับ Queen of Swords นะครับราชินีถือดาบครับ เว้ยใบที่ 6 นะครับเป็น6ไม้เท้าครับ Six of Wands นะครับ ใบที่ 7 นะครับเป็น 8 เหรียญนะครับ Eight of Pentacles นะครับ ใบที่ 8 นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับ สงสัยได้เดินทางจริงๆเว้ย ใบที่ 9 นะครับใบที่ 9 แล้ว <laughs> 2 ดาบนะครับเอาแล้วไง สุดท้ายนะใบที่ 4เนี่ยขอดีๆหน่อยจำๆหน่อยนะเป็น Page of Wands นะครับ เอาละ เป็นอีกหนึ่ง ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์การเดินทางแต่มีความรักเข้ามาปน ปัญหาความรักปัญหาเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะคว่ำกล้องมาดูที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เอาละครับนี่ก็คือ หน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดูผมบอกตรงนะว่าดูไม่ต่างกับดวงดาวเลยที่ผมทำนายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาแค่ใบแรกเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวท่านเองต้องรักษาความสมดุลแล้วนะครับคือต้อง balance นะเรื่องเรา ผมบอกได้เลยว่าคงต้อง balance เรื่องเราในครอบครัวซึ่งท่านก็พยายามทำอยู่นะครับ จริงๆอ่ะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเรื่องความรักนะแต่ว่ามันก็ดูได้ก็ดูได้ไม่มีปัญหาอะไรคือท่านใดที่อยากรู้ว่ามันจะแก้ปัญหายังไงได้เนี่ยก็ มาเอามาดูดวงส่วนตัวกับผมมาคุยกันได้นะครับแล้วก็เนี่ยดูท่าทางแล้ว คือเรื่องการเงินเท่าตัวท่านเองไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะครับคือการงานอะไรเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ปัญหาเรื่องเพื่อนเนี่ยเด็นะครับเรื่องเพื่อนเนี่ยก็ ผมว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะเป็นตัวประเด็นสำคัญนะเราระวังเพื่อนกันมัน ลับหลังเราก็แล้วกันนะครับอาจจะมาฟ้องอาจจะมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยวุ่นวายกับเรื่องในครอบครัวแล้วท่านมีเกณฑ์ให้ออกจากบ้านนะ ออกจากบ้าน ออกเองไหม <laughs> หรือถูกถีบสายไล่ส่งหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว ก็ ส่งเสียงกันมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับว่าปัญหาคนรักคู่ครองของชาวลัคนาตุลเนี่ยเป็น <laughs> ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับดูเหมือนท่านมีปัญหาความรักคือผมพูดไปตั้งแต่2คลิปที่แล้วแล้วตั้งแต่เดือนอะไรนะกุมภามีนาเนี่ยครับเมษาบอกแล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยได้เจอแบบ พวกวัยอ้อวัยใสวัยกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เคยเตือนแล้วว่ามันจะมีปัญหากันในอนาคตนะครับทีนี้ปรากฏว่าเดือนนี้มันเกิด มันปัญหาขึ้นมาจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเลิกลากันเอานะครับคือแล้วเนี่ยแบบไพ่เกี่ยวกับเรื่องความโสดเนี่ยก็มานะครับ แต่ว่าท่านเองถ้าจะแบบ มีโอกาสที่จะ แก้ไขปัญหาได้ไหมมันก็มีเนี่ยแต่ก็ต้องออกแรงเยอะพอสมควรนะครับปัญหาคือท่านนะจะทำหรือเปล่าท่านจะรู้สึกว่าปัญหามันใหญ่เกินไปไหมมันจะแก้ไขได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ เรื่องของ คือตัวท่านเองเนี่ยก็ยังคงต้องแบบ ยังคงต้องทำงานนะเป็นหลักของครอบครัวอยู่ดีนะถึงแม้ว่าเรื่องครอบครัวมีปัญหาเอ้ายังมีความรับผิดชอบนะ นะครับแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางนะครับแต่รู้สึกว่าเดินทางรอบนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ไปกับหลายคนนะดูเหมือนกับท่านจะต้อง one man show นะคือได้ไปคนเดียวนะครับอารมณ์เลย นะครับแล้วก็หมายคือมันมีอะไรที่ทำให้ท่านแบบเกิดความรู้สึกสองจิตสองใจนะมันมีความไม่แน่นอนในชีวิตนะครับรอบนี้มันเป็นปัญหาของท่านจริงๆแหละผมมองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของความรักนะเพราะว่า มันก็มีความใกล้เคียงกับเรื่องของโหราศาสตร์นะครับก็ ยังไงก็ดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดีแล้วกันแล้วก็เรื่องของการเดินทางครั้งนี้ก็ไม่แน่บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ปัญหาเรื่องของความรักก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบปัญหาเรื่องอื่นก็ได้ทำให้ท่านรู้สึกแบบท้อรู้สึกเหงารู้สึกว่ามันแบบไม่มีใครที่จะเข้าใจเราเลยอะไรแบบนี้นะครับก็คงเป็นช่วงเวลาเดือนนี้เดือนเดียวนะครับเดี๋ยวดาวอื่นๆเนี่ยมันเดินดีเนี่ยทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วตัวท่านเองเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้อง balance ให้ดีผมก็เชื่อว่าไพ่ออกมาแบบนี้ท่านพยายาม balance มันอยู่ทำสร้างความสม่ำเสมอให้นะครับทำสร้างความพอดีให้กับชีวิตตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของหน้าไพ่ยิปซีหน้าไพ่ทาโร่ของชาวลัคนาราศีพิจิกครับ เอาละครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอความกรุณาครับ กดไลค์เป็นกำลังใจไว้ทำคลิปดีๆ ให้ต่อๆไปในวันข้างหน้านะครับ เอาไว้ให้ทุกท่านเนี่ยได้วางแผนชีวิตล่วงหน้าเป็นรายเดือนกันด้วยโหราศาสตร์แล้วก็ไพ่ทาโร่นะครับ แล้วก็รบกวนกด Subscribe นะครับ ติดตามจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆนะครับ จะได้ไม่พลาดการวางแผนชีวิตกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ กดแชร์นะครับ กดแชร์ไปเผื่อว่าจะมีเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบนะครับ รู้สึกว่าเป็นกำลังใจกับตัวเองก็เกิดเป็นกุศลนะครับ ให้กับทั้งตัวผมด้วย แล้วก็ให้กับทุกท่านที่แชร์ด้วย เพราะฉะนั้นกดแชร์กันไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากจะมาดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้จาก ID Line ที่ผมจะให้ไว้ในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า อยากรู้ว่าดวงชะตาตัวเองเนี่ย จะทำงานอะไรดี เหมาะกับอาชีพแบบไหนนะครับ ก็ติดต่อกันมาได้ครับสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ